สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ กับเช้านี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม เช้านี้ เราก็จะมาดูทุเรียนต้นนี้ ซึ่งเป็นทุเรียนที่ผมปลูกไว้เมื่อหน้าแล้งนะครับ ก็ปลูกไว้ที่บริเวณดินก้นสระตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนมาดูทุเรียน มะละกอแล้วก็ต้นกล้วยนะครับ ที่ผมมาปลูกไว้ต้นเนี่ยข้างๆต้นกล้วยนะครับ แล้วก็จะมีมะละกอที่ผมปลูกไว้ต้นนี้นะครับ ปลูกไว้เฉยนะครับต้นนี้ <laughs> ก็คิดว่ามันจะเป็นหมากเป็นผล มันไม่เป็นหมากเป็นผลนะครับ ตัดทิ้งนะครับเพื่อนๆเพราะว่า รากมะละกอเนี่ยรากเขาเนี่ย หากินไกลนะครับ มีปัญหานะครับ รากมะละกอเนี่ยปลูกใกล้ต้นทุเรียนมีนะครับ เพราะว่า <laughs> รากเขาหากินไกลนะครับ ส่วนต้นกล้วยกลุ่มนี้นะครับ กอเนี่ยผมก็จะตัดออกนะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ วันนี้นะนี่ ยังไม่ออก ปีออกเครืออะไรหรอกครับเนี่ยสามต้นนี้ตัดออกนะครับ เพราะว่า รากกล้วยนะครับ รากกล้วยก็มีปัญหานะครับมันจะเป็นกล้วยน้ำว้าครับเนี่ย ห่างนะครับระยะห่างเนี่ยประมาณ ไม่ถึง2 เมตรนะครับ ประมาณ2 เมตรประมาณ2 เมตรนะครับนี่ มะละกอกับกล้วยนะครับนี่ ห่างจากทุเรียนนะครับ เพราะว่าทุเรียนติดแล้วนะครับ วันนี้ จะถางออกนะครับ จะม้างนะครับเพื่อนๆ <laughs> จะม้างออกนะครับนี่มะละกล้วยมะละกอเดี๋ยวผมตัดออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหาต่อทุเรียนนะครับนี่ นะครับ ตัดต้นกล้วยนะครับ วันนี้เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับตัดออกแล้ว นี่ครับ ก็เหลืออยู่ สามหน่อ เดี๋ยวค่อยมาขุดนะครับ ขุดไปปลูกที่อื่นนะครับ ตัดออกไปปลูกที่อื่น นี่ครับ ตัดออก3ต้นเลย มะละกอก็เรียบร้อย ส่วนมะพร้าวเนี่ยนะครับมะพร้าวเนี่ยผมก็ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้เพื่อกินยอดนะครับเพื่อนๆมะพร้าวเนี่ย มันไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนะครับ มันเป็นมะพร้าวพื้นบ้านนี่แหละ แต่ผมปลูกไว้เพื่อให้มันโตพอโตขึ้นมา ผมก็ตัดนะครับ ตัดกินยอดนะครับ <laughs> เนี่ยมะพร้าวนะครับ ผมมีหลายต้นนะครับ ก็มาปลูกไว้ที่โซนนี้เนี่ยอย่างนี้นะครับก็จะตัดออกนะครับ ต้นนี้ก็อาจจะไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวฝนมาจะขุดนะครับ ขุดไปปลูกที่อื่นนะครับเพื่อนๆขุดไปปลูกที่อื่น ก็อาจจะขุดไปปลูกที่อื่นทั้งสองต้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ก็ความตั้งใจว่าจะตัด จะปลูกไว้กินยอดนะครับ นี่นะครับเพื่อนก็ตัดออกแล้วนะครับทุเรียนนี่ครับ ซึ่งเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองต้นนี้แหละนะครับต้นที่ผมปลูกมาต้นเล็กๆนะครับ ปลูกมาตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นมานะครับ ส่วนสแลนก็ผ้าสแลนก็ยังคงไว้อยู่นะครับเนี่ย ให้เขาบังนะครับ บังแสงให้ช่วงบ่ายนะครับ นี่ต้นกล้วย ส่วนกลุ่มนั้นต้นกล้วยกลุ่มนั้นก็ยังห่างอยู่ก็ ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ แต่ก็จะพยายามตัดหน่อที่มันออกมาทางนี้นะครับ ตัดออกตัดออกหรือว่าขุดไปปลูกที่อื่นนะครับ ก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ขยับออกห่างๆนะครับ กับทุเรียนนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม มาตัด ต้นกล้วย แล้วก็ตัดมะละกอออกเพื่อจะให้ทุเรียนเนี่ย เพื่อที่จะไม่ให้รากของเขาเนี่ย มาแย่งอาหารมาแย่งน้ำนะครับ มีปัญหานะครับ ต้นกล้วยกับมะละกอนี่มีปัญหาแน่นอนนะครับกล้วยน้ำว้านะครับ โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ